ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์ทองใสพาโชคแปดแปดแปดนะครับ เมื่อนี้ แอดเองก็ได้เดินทางมาที่หอประทับปู่ชีปะขาว บ้าน โนนผู้บ้านคุณแม่หอมหวนกันนะครับเนาะ
เพราะว่า นะครับอย่าลืม
นะครับ
ก็สำคัญกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะครับเด้อเพราะว่าจะบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของ พ่อสวัยพารวยนะครับเนาะข่าวสารดีๆเด็ดๆช่องโตอยู่ครับอยู่บ่ได้พลาด เอาพาอีกทีภาพมาชมฟังกับเจวัดคุยกันนะครับว่าจะได้ตัวใดว่าสิมีแนวทางให้ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับเด้อฝากตามพ่อสวัยด้วยครับ
ครับ แม่หอมหวนเพิ่นก็บ่อยู่นะครับเนาะมื้อนี้ เราไปข้างนอกกันนะครับ ก็เลยต้องเดินทางไปทางด้านนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ตามคุณพ่อสวัยไปครับเสียงมากกับคุณพ่อสวัยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้เพิ่นก็มาถามแนวทางเนาะ
ค่ะ
อืม
แนวทางมันก็
เฮ็ดเสียง
สิมีไอ้หนึ่งเจ็ดคือเก่าล่ะครับ
กังวล
แต่ปู่บอกเมื่อคืนนี่ก็มี
อืม
อิหยังเกาะ
จ้าจ้า
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
อืมเอ้า ปู่ปู่บอกไม่แล้วบ่เสี่ยเอก
บอกไอ้เราเอาเบียร์ให้เรากินได้เหรอถามเรา
โอ้
<laughs> เราเลยว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
จ้าจ้าช่วงนี้
เออ
เก้าเจ็ด
เออเดี๋ยวเก้าเจ็ดเดียว
ยกเบียร์ขึ้นเก้าเจ็ด
เออ
เออ
ก็ว่า
โอ้อืม
บ่ได้มีเสียงอันอันหยังกูของโกนผู้ใดได้เลย
บอก
โอ้อันเสียงนกอันนกมาฮ้องนี่นกมาฮ้องว่าพี่บิ๊กนี่
<laughs> นกมันคร้านร้องแล้วว่าซั่น
โอ้คันฮ้องเซาฮ้องแล้วบ่
ต้องห้องแล้วสิ
ครับ
ไปอลาดเลยบัดนี้
ข้านห้อง
ขี้คร้านร้องว่าซั่น
โอ้บาดนี้นกนกก็บ่ฮ้องอะเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับ
อัน เอ้าคือว่าอั่นค่าน้ำมันพอสมัยน้อยอารมณ์นี่เพิ่นยังให้คือเก่าบ่
ให้คือเก่า
คือเก่าครับผมผมยังซื้ออยู่นี่
ให้คือเก่าอยู่เนาะ โอ้ยังซื้ออยู่เนาะอืม
เลขไอ้สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดยังซื้ออยู่
อืมโอ้
วันที่สิบเจ็ดก็ให้มาล่ำเอาแค่มาล่ำคือเก่าให้พ่อสวัยมาล่ำคือเก่า
เอิ่มบ่ ให้พ่อสวัยมาลำคือเก่า
แม่น
ครับ
โอ้พอสิได้ก็สิ
ค่าน้ำมันก็ซ้ำเก่าค่าตัวก็ซ้ำเก่า
ค่าน้ำมัน โอ้ยังส่ำเก่าอยู่
<laughs>
อืมอืม
ก็สิได้
อันนี้ อันเพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดคืออั่น ว่าอั่นเก้าเจ็ดหนึ่ง
ไอ้เอาเบียร์มาล่อถามปู่ว่านเอาเบียร์สด
อืม เดี๋ยวสดมารอถามติ
ว่ามันคือมาแซ่บแท้ว่าซั่น <laughs>
โอ้เพิ่นเพิ่นขึ้นเว้าเทิงร้านติคือว่าลงมาเทิงร้าน
ไอ้ก็เว้าอยู่นี่แหละเทิง
นั่นไง
โอ้
หอ
ค่ะเพราะว่า
เว้าเทิงอั่น
ถามเมื่อคืนนี่ล่ะ
เทิงเทิงหอเพิ่นน่ะอืม
ค่ะปูเราเป็นคนกินได้แม่เรา
ปู่เป็นคนกิน
<laughs>
ปูเราเป็นคนกินได้เราเมาของเราไง
เออ
รอปูกินกันได้ปูเมาแล้ว
ว่าสิมอมปู่แล้วสิเอาเลขหั้นนะ
เออ
ปูรู้ทันนะ
เออๆๆ ปู่เรารู้ทันว่าติ
<laughs>
เออ
เพิ่นได้มากินนำกันหลายองค์อยู่
อืมแต่ว่ามื้อแลงนี่ สิได้มาหาปู่อยู่เด้มื้อแลงนี่
มื้อแลงเพิ่นบ่ได้อันนี้หรอก
หือ
เพิ่นสิอยู่บ่บุ
เพราะว่าเพิ่นให้แนวเพิ่นให้แต่เมื่อคืนนี้แล้ว
อยู่
ให้มาขึ้นแล้ว
อืมเอ้า
จ้ะ
เพิ่นฟันธงมาแล้วบ่ค่ะ
จ้ะฟันธงแล้วคือ
ฟันธงมาแล้ว
อืมเพิ่นฟันธงมา
อืม
แม่คือตรวจการบ้านแล้วจั่งซี้นะ
เออเพิ่นเพิ่นตรวจตรวจการบ้านเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเพิ่นติวเข้มแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
โอ้ย
ครับก็จะเป็นตัวที่ผมว่านั่นแหละ
อืม
ปู่เลาก็ว่าอยู่ว่าไอ้อั่นพญานาคน่ะมีเจ็ดเศียรหรือเก้าเศียรไปเบิ่งดีๆเด้อว่า
เบิ่งดีๆ
อืม
การบ้านที่ว่าให้ไปเราเลยถามว่าอันการบ้านนี่บอกมาด้วยหน้ากองกอยว่าสิมันก็เลยว่าพญานาคเจ็ดเศียรหนึ่งองค์
อืม
อันมีองค์หนึ่งมีเจ็ด
อืม
จ้ะอีกองค์หนึ่งบ่มีแล้วอีกอย่างอีกก็เลยว่าไอ้พญานาคมีเจ็ดเศียรหรือว่าเก้าเศียร
อืม
เจ็ดให้เก้าเสียน
ไม่เจ็ดหรือเก้ามันเก้าหรือเจ็ดอะนะเราเลยว่าสิ
อืมก็เลยมาตีใส่กันเก้าหกเจ็ดเจ็ด
อืม
ค่ะ
เก้า
เออโอ้ๆๆ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่านะไว้ข้างหน้าซะเราว่า
อ๋อ
ครับ
พญานาคนี่ให้ไว้ตรงกลาง
โอ้
แล้วพ่อน่ะให้สร้างพญานาคจักองค์
อืม
นั่นละก็เขียนลงว่าซั่น
โอ
ครับผม
ให้ไปคิดเองว่าซั่น
้ อืม
พ่อบอกไปแล้วว่าซั่น
อือๆๆๆ
พญานาคพ่อให้สร้างจักองค์ล่ะว่าซั่น
อืม
นั่นล่ะคือเราให้ไปคิดเอาว่าพญานาคสร้างจักองค์
อืม อืม
พญานาคอะสร้างสององค์
อืมๆๆแม่นอยู่
สององค์นี้สิเป็น
จ้าก็เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
อืม
จ้า
อืม
ครับผม
แต่ว่ามีเกศก็มีเกศองค์ค่ะก็มีเกศองค์หนึ่ง
เก้าเจ็ดสองกับเก้าเจ็ดหนึ่งสิบ่ค่ะ
อืม
องค์หนึ่งบ่ทันได้มีเกศ
อืม
ค่ะ
เนี่ยรถผมก็ฮอดสตาร์ทได้
ติ
สอง
เป็นหยังล่ะ
<laughs> มันบิ๊กไบค์อยู่ซื่อมันก็เป็น
อืม
อ๋อ
นี่ว่าอ๋อมันมาบอกเลขว่าเจ็ดเจ็ดสองศูนย์เลขรถ
เจ็ดสอง
เออๆๆ
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์
ศูนย์
ๆหนึ่งเจ็ดสองศูนย์อีกอืม
ครับบิ๊กไบค์คันนี้
อืม
ควันดำจอดอยู่พุ่นบ่
ครับหนึ่งเจ็ดสองศูนย์
อืม
เลขรถปู่ก็สองศูนย์เจ็ดหนึ่งกลับกันซื่อๆแค่สลับเลขกันอยู่ซื่อ
อืม อือๆๆ อืม
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์
<laughs> ยังออกเลขรถมาจากไหนมาคือกัน
เออเนาะ
แม่นแต่แต่ฝันนั่นฝันเห็นพ่อบ้านเลขที่มันก็หนึ่งเจ็ดสอง
อืม
อืม
พ่อพ่อ
เลขก็วนอยู่นี่บ่ไปไสตัว
พอกี่วันน่ะ
จ้า
อืม
ที่เราเสียไปแล้วน่ะฝันว่าป้อนข้าวเรานั่นล่ะ
อือๆๆโอ้
เฮ็ดแนวกินให้เรากินบ้านเลขที่ก็หนึ่งเจ็ดสองนั่นล่ะ
โอ้ๆ อืม
อืมบ่ไปไสตัวเลข
อืม อืม
จ้า
บ่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองล่ะ
อืม
<laughs> ผมนำไปแล้ว
อืมกลับไปกลับมาอยู่นี่เนาะอืม
ค่ะ
ครับ
วนเวียนอยู่นี่แม่นบ่อืม
แต่ที่
จ้าเราเลยกินเบียร์แล้วเราเลยว่า
แล้วเลากินบิ
เก้าเจ็ด
ติเลากินเบียร์เบิดจักขวดล่ะบัดนี้
เรายกเบียร์ เบียร์สั่งมาเป็นถังมาจากเบียร์สด
โอ้
เบียร์สด
เรากินไปสี่เหยือกนี่ล่ะคิดว่าเราว่าบ่พอไปเอาให้พ่ออีกจักเหยือกนึงไปกำลัง
ป๊าดโธ่
เฮ็ดสดๆ
แซ่บว่าซั่น
เออเออ
เลยเบียร์ ครับ
เราคิดว่าเบียร์สดนี่ต้องไปต้มก่อนบ่ซั่นเนี่ยว่า
บ่อย่ามันร้อนแล้วว่ะ
เออๆๆเออ
พ่อก็เอาพ่อก็เอามือจุ่มเบิ่งก่อนแล้ว
<laughs>
<laughs> มันละเย็นว่าซั่นเย็นคือจั่งหิมะนี่ว่าซั่นว่า
<laughs> เออ เออเออๆ
โอ้พ่อ
มีเครื่องบักใหญ่
พ่อก็นึกว่ามันมันอยู่ในเครื่องมันต้องเอาไปต้มต้มออกมากดมาแล้วมันสิร้อนว่าซั่นเนี่ยมันว่า
เออๆ <laughs>
มันคือมีฟองมันก็ดีแล้วเนี่ยตอนแรกพ่อก็บ่กล้ากินเด้พ่อก็เป่าก่อนนะ <laughs>
<laughs>
พ่อก็ลองเป่าก่อนว่าย้านมันร้อนแต่ว่าอั่น
เออ เออ เออ
อันปู่หยังก็
อืม
ปูที่มา
ปูพุ่ม
ปูพุ่ม
อืม
ปูพุ่มปูพุ่มเอามือจิ้มเบิ่ง
อืม
เอ้ามันเย็นตัวนี้สั่นเอาไหมเฮาล่ะนะยกกับ
อืม
นำเลยมัน
แบบนี้
<laughs> เออพากัน
ก็แซ่บแต่วันนี้
เออ พากันนำเลยว่าติ
ตอนแรกว่าเมาวันนี้เมาด้วยปู
เอออืม
มีหลายองค์ได้จัดโต๊ะไปหก
แต่ว่า
ติ โอ้ บ่ได้มา
หัน
<laughs> มาหลายกว่าเก่า
นั่นเนาะอืม
ลูกลูกให้ชุดใหญ่พอแล้วพ่อให้ชุดใหญ่ลูกเด้อนี่หั่น
เออๆอือ
ครับ
ตอนเลยเบิ่งอีนางของไปถือบ่เนาะการบ้านว่าซั่น
จัดชุดใหญ่ให้เลย
นี่ว่า บ่ถือถืออยู่แต่บ่ถือหลายว่าซั่นเอ้าคือว่าซั่นละมื้อคือว่าถือหลายอยู่พ่อเนาะ ลูกคือไปเอาหลายแล้ว มันไปเอาหนึ่งเจ็ดหลายกว่าเจ็ดหนึ่งว่าซั่น
<laughs>
เออ <laughs>
ตำรวจว่าเจ็ดหนึ่งเนาะ
เออ ๆๆเออ
เราว่าเจ็ดหนึ่งเลยบัดนี้ เจ็ดหนึ่งอยู่หม้องเก่าอยู่หม้องเก่าแล้วว่าแต่ว่าหนึ่งเจ็ดอ้าทันเบิ่งพ่อสิบอกตรงๆว่าซั่นบอกตรงๆสิบอกตัวใดพ่อเอาตรงๆเลยบ่
อืม
แบบบ่ต้องถามอีกบ่ซั่นว่า
อืม
เราเลยบอกเจ็ดหนึ่ง
อืม
หันเจ็ดหนึ่งนี่หันออกนี่บ่มีปัญหาแต่ว่าหันหนึ่งเจ็ดนี่
อือๆ
หันออกนี่มีปัญหา หันออกนี่มีปัญหาเลยอ่ะมันมีปัญหาหม้องใดมันสิถูกหลายบ่จังได
<laughs> เออ
มันเลยมีปัญหาเขาสิบ่
เออ
เขาสิ แบบว่าสิมาหาพ่อหลายบ่หรือจังใดนะ
อืม
เออ ๆ
คนสิมาหาหลายบ่หรือจังใดก็บ่รู้
คนจะมาหาหลาย
อืม
<laughs> แต่ตัวเลขยังบ่เปลี่ยนแปลงก็อยู่นี่แหละก็มีแต่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้ามาเพิ่มซื่อ
อืมตัวเลขยังบ่เปลี่ยนแต่ว่าแต่ว่า
อ่า
โอ้ สับไปสับมา
ก็ ก็แค่ตัวเดียวกันนั่นล่ะเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดหนึ่งก็กลับไปกลับมาบ่จ้าเพราะว่าเลขก็อยู่ในรถคันแดงปู่อยู่แล้ว
อืมจน แม่นๆ ๆแม่น ๆ ๆอือ ๆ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  อื อ ๆ ๆ ๆ
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อือ
สอง
ครับ
ๆๆอืม
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อืม
เอาหมอแคนมาฟ้อนอ้อมรถพอ
อืม
อ้อมอยู่นั่นล่ะ
แต่ก็ยังเป็นหนึ่ง
อืม
ก็สิกลับไปกลับมาวนไป
เก้า
แม่นๆ
วนมาอยู่นั่นล่ะ
ๆอืม เราก็สับไปสับมา แต่ว่าสิให้ตรงตรงก็บ่รู้อะเนาะอืม
ค่ะ แต่เราก็บ่ลืมหมอแคนนี่ล่ะ
อือ ๆ ๆ
นางน้อยก็ได้รถใหม่ก็หนึ่งเก้าสาม
สามสามหนึ่งเก้า
เงอ
สามหนึ่งเก้า
อืม
อืม
นากน้อย
ครับ
เลข
ได้รถใหม่แล้วบ่
ได้แล้ว
มอเตอร์ไซค์
โอ
นี่
้
สีแดง
แม่แม่กับเบี้ย
โอ้แมงกะเบี้ย
แม่กะเบี้ยเนาะ
ปูนั่นแม่กับเบี้ย
แม่นบ่ซั้นมันคืออยู่เดะล่ะซั้นหนึ่งเก้า
<chuckles> เออ แม่นอีกแล้วเออ
มันยังมันสิบ่แม่นมันถือกันมันก็ถือตัวลงไปเบิ่งกันแม่แล้วว่ะ <laughs> ก็ค่าตัวหมอแคนกับค่าน้ำมันรถเด้
เออ เออ อืม เออ เออ
พอบ่เปลี่ยนดอกค่าน้ำมันวันที่หลังวันที่สิบเจ็ดก็สิเปลี่ยนใหม่เนาะของพ่อสวัยเนาะ
เออๆ ๆ เออๆ
ครับ
วันที่สิบเจ็ดจังได๋ก็พ่อสวัยต้องได้มาเป่าแคนว่าซั่นเด้
เออ
อืม อือ
เป่าแคนฟ้อนอ้อมรถพ่อล่ะ
อืม
สิได้อ้อมรถล้อมรถอ้อม
โอ้ มันสิได้อ้อมฟ้อนอ้อม
เพราะว่า
รถแดง
รถแหล้ว เป่าแคนอ้อม
อ้อมรถแดงว่า
แม่นเพราะ
รถเนาะอือ
ซั้นเลาว่า
ว่าวันที่สิบหก
อืม
เราสิเอารถแดงเราออกไปกองสลาก
อืม
อืม
พ่อสิเอารถแดงพ่อออกไปพ่อสิบ่ออกไปล่ะบ่ออกบ่ได้
อืม อืม
อืม
ต้องเอาไปออกแล้วว่า
ต้องเอาไปออก
อืม
ต้องเอาไปออกได้แล้วว่า
ระหว่าง
หัน
อือๆๆ
ซั้น
บ่ออกไปบ่ได้บ่บ่ออกว่าซั่นแล้วว่า
อืม สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ต้องเอาไปออก
อืม
อืม
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เออ สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อัน แม่สมพรเลยว่าเอ้าหันเอาไปออกอันเอาออกไปมันบ่อันสิบ่เปื้อนบ่พ่อซั่น เปื้อนก็บ่เป็นหยังคันคันบ่เอาออกไปบ่ได้ว่าซั่นต้องเอาออกไปว่าซั่น
อืม อืม อืม
กลับมาค่อยมาล้างว่าซั่น
โอ้อืมๆๆ
นี่แหละก็นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
อันนี้กลับมาค่อยมาล้าง
อืมโค้งสุดท้ายแล้วอืมอืม
<chuckles>
มันสิหรือสิกลับมาแล้วมาเป็นล้างบ่
จั่งแล้วล่ะ
เออแต่ว่ากลับมา
เออ
โตกลับ
หลัง
เนาะ
เนาะ
เออ
โตกลับเป็นลางเนาะ
เออ
หรือกลับมาสิมาเป็นล้าง
มาตีมาตีเลข
เออๆย้านอยู่ย้าน
ตีซอยกันผู้ใดสิสอบได้จังว่า
เออ
อ่าพ่อสิเอาออกไปเนาะ
สิสอบผ่านบ่
อืม
เอาออกไปมันเป็นเจ็ดหนึ่งอยู่แล้วกลับมาล้างมันสิมาเป็น
อืมกลับมาอีกแหมอืมอืม
<laughs>
อืม
กลับมาล้างเอากลับมาล้างก็ได้
สิบ่ลงลางบ่เนาะ
เออย้านอยู่
มา
แม่
จั่งว่า
ลาง
สมพรว่าให้ลูกไปล้างให้บ่พอบ่บ่บ่ยากดอก
อืม
พ่อสิล้างเอาดอกว่าซั่นบ่ให้ผู้ใดมาบ่พ่อไปผู้เดียวติไปผู้เดียวแล้วบ่ให้ไปหลายคนดอกขี้คร้านฟังคนโสกันเนาะ
อืม <laughs>
<laughs>
อืม
เลยไปผู้เดียวว่าซั่นเนาะ
ว่าคนสิโซกันหลายเลย
เอออืม
<chuckles>
ไปก็ ขี่ไปกองสลากก็เบรกจึ๊กเลยแล้วว่าเบรกอยู่ดีเบรกอยู่ข้างสั่งมั่งแล้วว่า
อืม อืม
อยู่ดีไปยัง
ห่วยอยู่ดีปานหยังก็สิบ่อยู่ล่ะบ่เลขนี่ฮะ
อืม อืม แม่
ครับ
นๆๆๆคือแล้วบัดนี้
นั่นล่ะ
อืม
ก็ตีเอาเนาะจ้ะเนาะมัน
อืม
ครับ
ลางเที่ยเราก็บ่รู้ดอกว่าสิเป็นตัวใด
เออๆหมุนมันอยู่นี่ล่ะเนาะ
แต่เราก็ให้เป็นแนวทางไปแม่นบ่ล่ะ
อืมแม่น
ผู้ใดมักก็ค่อย
อืม
ตามมักตัวใด
อืม
ผมก็ซื้อแต่เลขปูนี่แหละอยู่นี่
ก็ซื้อตามกำลังทรัพย์เราหั่นล่ะ
เออเออๆ
<chuckles>
จ้า
อืม
ตัวเลขก็บ่ซื้อหนีไปปานใด
ค่ะ
อืม
ก็มีเก้าเก้านำ
เพิ่นก็ให้วนๆเวียนๆอยู่นี่ตั้งแต่
อันแรกๆคลิปมันมีหลาย
ตั้งแต่มื้อแรกพู้นเนาะเลาก็เว้าบ่
<chuckles>
แม่นเออ
เซาหมอลำเลาก็หมอแคนก็หมอแคนผู้ชายเอาแคนผู้หญิงบ่เอา
อืม เออ เออเซาเอาแล้วแค่มิ่งอืม
แม่นเอาแต่แคนผู้ชายแคนผู้ชายก็แคนเก้า
อืม อืม
อืมมีแต่เก้าเนาะ
อืม
ผู้เฒ่า
อืม
อั่น
อืม
ผู้เฒ่าก็เฒ่า
หมอลำก็มีแต่ผู้เฒ่าเฒ่า
อืม <chuckles>
แต่เก้าเก้าอีก <laughs> ผมตีเด้นี่
เออ
ตีหลาย
เออ เออ
หมอลำก็หมอลำเฒ่าเฒ่า
นะ ครับ
เออ
หมอแคนก็เฒ่า
<chuckles>
ผู้มา
เออ
<chuckles>
ลำใส่ก็เฒ่าบัดนี้มีแต่ผู้เฒ่าเฒ่า
เออ <laughs>
ผู้เฒ่าๆใส่กันเลย
<laughs> พญานาคก็เฒ่า
ครับ มีแต่ผู้เฒ่าๆใส่กัน
มีเสียง อืมอืมเอา
ค่ะขอบคุณแนวทางค่ะ
เออครับขอบคุณหลายๆครับครับครับ อืมหมอแคนกับหมอแคนเฒ่าๆ
มีผู้เฒ่าๆ
อืม คือ
หมอแคนเดียวหมอแคนสมัยเราบ่ลืมเนี่ยหมอ
อัน
ครับผมนี่เลย เด้อครับเด้อ ตัวเลขของ หมายเลข ทะเบียนของเสี่ยเอกเนาะครับเนาะ หนึ่งกอไก่ชอประเชอ อุตรดิตถ์ หนึ่ง เจ็ดสองศูนย์นะครับ แต่ว่าก็เป็นสลับกันอยู่กับ เลขป้ายทะเบียน มาแดงของปูนะครับเนาะ จะอยู่คนละตำแหน่งแต่ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ ปูคนก็เน้นหนักเน้นหนาเด้อครับเด้อ น่าจะมีอยู่แค่ในสี่ตัวนี้แหละครับ คือหนึ่งเจ็ด สองศูนย์เนี่ยครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้ารักถ้าชอบก็ เลือกเอาเด้อครับเด้อ จะเป็น หนึ่งเจ็ดหรือว่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ ก็เลือกเอาครับ เอฟ ซี ครับ ถ้ารักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหก
เจ็ดสองศูนย์
สิงหาคมหกสี่ไว้เด้อครับเด้อ
ตัวเดียวกันเลขตัวเดียวกัน
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ครับ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์
เป็นแนวทางครับ
ครับกับ
ที่เขามากก็อย่าลืมนะครับ
พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้ารักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมหกสี่นี้ไว้นะครับเนาะ
ตัวใดแน่ชัดเนาะครับเนาะ จังหนึ่งแต่ว่า เก้า
ปูมันก็มัก
หนึ่งนะครับเนาะแต่ว่า
มักจังสลักครับหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งหรือว่า
วิเคราะห์ ลงทุน
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับหมุนเอาครับ
สองเจ็ดเจ็ดสองสองศูนย์ศูนย์สองประมาณนี้ครับ
หมุนไปหมุนมาผู้ใดสิมีโชค
เอาสำหรับ
ได้นะครับเนาะ เพิ่นบ่บอก
คลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆต่อไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่อง นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ
ครับใช้วิจารณญาณการรับชมให้ดีๆครับเพราะว่า
ขอกล่าว คำว่าสวัสดีครับผม
ตัวเลขนี่